ฮะ
ผมจะถามแค่ห้าข้อครับ
อ่าฮะ
ครับห้าข้อครับ และท่านอาจารย์ท่านพระอาจารย์ต้อง ตอบให้ตรงๆนะครับ
อ่าฮะขอขอขอทีละข้อนะเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืมคำถาม
อ่ะ มันเป็นเช่นนั้น มันเป็นเช่นนั้นเองครับ
อ่าฮะ
ครับแค่นี้ครับ
มันเป็นเช่นนั้นเองถามนี่คำถามหรือว่า
ครับ ครับ ถามเลยครับถามเลยครับให้ท่านตอบครับ เพราะอะไรครับมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอะไรครับ
เพราะอะไรมันเป็นเช่นนั้นเองใช่ไหม
ครับผม
อ๋อเพราะอะไรมันเป็นเช่นนั้นเองอ่ะฟังนะตั้งใจฟังดีๆนะอันนี้ต้องใช้สมาธิฟัง นะอ่า คำว่า คำคำว่าเป็นเช่นนั้นเองนะ มาจากไหน มาจากคุณสมบัติของ ปฏิจจสมุปบาท นะซึ่งมันเป็นกฎอิทัปปัจจยตา นะเพราะนั้นถ้าโยมเข้าไปดูในปฏิจจสมุปบาทโยมจะเห็นว่าผู้เจ้าบอกว่าตถาคตจะบังเกิดขึ้นหรือไม่บังเกิดขึ้นก็ตามธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียวเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ว่าธรรมธาตุนั้นคืออะไร คือความตั้งอยู่แห่งธรรมดาคือความเป็นกฎตายตัวแห่งธรรมดาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้นครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจงย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำแจกแจงมาเลยนะ ว่าธรรมธาตุใดในกรณีนั้นอันเป็นตถตาคือเป็นเช่นนั้นเองเห็นนะมาแล้วนะ อันเป็นอวิตถตาคือความไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น เป็นอนัญญตตาคือความไม่เป็นไปโดยประการอื่นเป็นอิทัปปัจจยตาคือความที่เมื่อมีสิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นนี้เราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทธรรมอันเป็นธรรมชาติอาศัยกันแล้วเกิดขึ้นดังนี้เข้าใจไหม นั้นเช่นนั้นเองเป็นหนึ่งในคุณสมบัติของปฏิจจสมุปบาทแล้วไปดูว่าเช่นนั้นเองคืออะไรให้ดูอีกนิดหนึ่งนะสายปฏิจจสมุปบาทเมื่อกี้ นะ <coughs> เวลาโยมเดินห้างเนี่ยนะโยมเคยสังเกตไหม ทำไมโยมต้องซื้อเสื้อใช่ไหมอ่าใช่ไหมทำไมเสื้อตัวนี้เอาเสื้อตัวนี้ไม่เอาทำไมชอบตัวนี้ไม่ชอบตัวนี้ใช่ไหมเพราะอะไรนะ นั้นเวลาเราจ่ายเงินซื้อเสื้อไปสักตัวเนี่ยโยมมองย้อนกลับไปทำไมเรามีความอยากถึงจะเอาเงินไปจ่ายเสื้อตัวนี้ความอยากเกิดจากอะไร เกิดจากเพราะเราพอใจเสื้อตัวนั้นใช่ไหม พอใจเกิดจากอะไรโยมโยมเดินหลับตาซื้อเสื้อได้ไหมไม่ได้ต้องลืมตาผัสสะทางตาเป็นเหตุให้เกิดความพอใจในเสื้อเกิดความอยากจ่ายเงินซื้อเกิด ธรรมธาตุนั้นย่อมตั้งอยู่แล้วนั่นเทียวคือตัวนี้ และธรรมธาตุนี้เป็นเช่นนั้นเอง ไม่มีมนุษย์คนใดในโลกมีระบบผิดไปจากนี้ นี่คือความเป็นเช่นนั้นเองเข้าใจนะโอเค <laughs> เอาสั้นๆ